สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ วันนี้ดูเหมือนจะเป็นการฮือฮามีหลายคนเอาคลิปของอัจฉริยะที่ไปให้สัมภาษณ์กับช่องYouTube ช่องหนึ่งมาให้ฟังกันดิฉันตอนแรกตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเป็นคลิปใหม่หรือเป็นคลิปตั้งแต่ตอนสมัย คดีแตงโม มารีรันใหม่ๆหรือยังไงนะคะตอนนี้ดิฉันเองก็ยังไม่แน่ใจว่าใหม่หรือเก่าแต่เดี๋ยวไปฟังดูค่ะหลายคนเอามายืนยันว่าไอ้พวยน่าจะรอดจากปากของอัจฉริยะนะคะ
4 ปี 5 ปีไม่จบเนี่ยพี่อัดต้องเกี่ยวข้องหมดเลยคดีต่อไปลุงพลพี่
คือคดีลุงพลนะครับ
ยังไง
ในส่วนตัวนะครับ ผมก็ไม่หาที่ตำรวจเขาจับกุม แต่การรวบรวมพยานหลักฐานนะมันใช้เวลานาน
ครับ
มันทำให้เกิดข้อพิรุธน่าสงสัย แต่ตัวภรรยาเขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องตั้งแต่แรกแล้วเพราะผมก็บอกตำรวจชุดทำคดีแล้วก็บอกอัยการตั้งแต่แรกแล้วว่าคือป้าแตนเนี่ยเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการร่วมรู้ตั้งแต่แรก
ครับ
นะแต่ ก็อาจจะมารู้ตอนหลังก็อันนั้นก็เป็นเรื่องนึงแต่ในตอนก่อเหตุใหม่ๆหรือในช่วงเวลานั้นป้าแตนเนี่ยเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรอก
ครับ
นั้นจะไปเอาเขามันผมว่ามันไม่น่าจะ สมเหตุสมผล ส่วนลุงพลเนี่ย มันใช้เวลาในการพิสูจน์นานนะครับซึ่งถามว่าลุงพลมีโอกาสอุทธรณ์ฎีกาไหมมี นะในมุมผมมีแต่ว่าถ้าถามว่า
ครับ
พี่อาจบอกว่าลุงพลมีโอกาสรอดในชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาไหมพี่อาจบอกมีครับสิครับเดี๋ยวเราไปฟังอีกรอบนะครับนะ เดี๋ยวเราไปฟังอีกรอบสิครับนะลุงอาจยังพูดเลยว่า ลุงพลจะมีโอกาสรอดไหมในชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกา นะครับพี่
ผมว่ามันไม่น่าจะลุงพลเนี่ย มันใช้เวลาในการพิสูจน์นานนะครับซึ่งถามว่าลุงพลมีโอกาสรอดในชั้นอุทธรณ์ฎีกาไหมมี นะในมุมผมมีแต่ว่าถ้าถามว่าคนทำคือใคร
ครับ
ถ้าเอาส่วนตัวผมนะ
นะครับพี่ก็
ก็เป็นคนที่ตำรวจดำเนินการนั่นแหละเพียงแต่ว่าหลักฐานที่มีมันเพียงพอไหมที่จะผิดคนในข้อหาร้ายแรง
ครับ
เนาะ
ค่ะคลิปนี้ถ้าเราฟังตอนไอ้ขาหมูเปิดดีๆในตอนแรกเนี่ย จะได้ยินอัจฉริยะพูดแค่ว่ามีสิทธิ์อุทธรณ์ฎีกาแต่ไม่ได้ยินคำว่ารอดนะคะแต่มาเปิดรอบสองมีคำว่ารอดดิฉันไปเช็คกับต้นฉบับจริงๆแล้วมีคำว่ารอดจริงๆว่าไอ้พวยเนี่ยมีสิทธิ์จะรอดในชั้นอุทธรณ์ฎีกา ซึ่งไม่มีใครพูดว่าไม่มีสิทธิ์นะคะทุกคนพูดหมดเพราะฉะนั้นในคำพิพากษาเนี่ย มันออกอยู่ ได้สองแบบอะ ยกกับลงเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นโอกาสรอดมันก็ยังมีอยู่แต่มากน้อยแค่ไหน สิ่งที่อัจฉริยะไม่ได้พูดคือมีสิทธิ์รอดแต่มากน้อยแค่ไหนนะคะ ทนายทุกคนรัชพลก็พูดว่ารอดแต่ทำไมพออัจฉริยะมาพูดทุกคนฮือฮาเพราะว่าอัจฉริยะคืออดีตหัวหน้าทีมทนายฝั่ง โจทก์ร่วมจริงไหมคะ แต่ดิฉันอย่างที่บอก ไอ้พวยกับอีเถิกเนี่ยเมื่อไหร่จะออกมาปรามไอ้ขาหมูสักทีว่าเลิกเสือกเรื่องคดีหลักยิ่งพูดยิ่งทำให้ เดือดร้อนนะคะ พูดไป ศาลอุทธรณ์ฟันธงตั้งธงไว้แล้วมันก็โดน ละเมิดอำนาจศาลนะคะกำลังสืบกันอยู่กำลังวินิจฉัยกันอยู่ว่าผิดไม่ผิดอะไรยังไงแต่ที่แน่ๆก็คือเป็นข่าวฮือฮากันแล้วก็มีการเน้นว่าเป็นอดีตมือขวาอดีตมือขวาที่หาเรื่องหาราวให้ตลอดไม่ว่าจะเป็นสน หวาย ก็มีการไปอ้างชื่อไปอะไรยังไงนะคะอ้างชื่อเจ้าหน้าที่ว่าเจ้าหน้าที่มาบอกว่า ทางฝ่ายผู้ถูกร้องเนี่ยไปร้องเรียน ว่าเป็นอดีต เป็นพวกยูทูบเบอร์ของไอ้พวยมากลั่นแกล้งซึ่งจริงๆมันไม่มีเรื่องนั้นเลยแต่ไอ้ขาหมูนี่แหละก็ไปยืนยันกับทุกคนยืนยันกับบูมยืนยันกับใหม่ชารวันว่าผอ.ป่าไม้หกโทรมาบอกจริงๆแต่เราเห็นแต่คำพูดของไอ้ขาหมูเท่านั้นเองไลน์ไปยืนยันกับเขาแต่ไม่มีการอัดเสียงปกติไอ้เวที่อัดเสียงทุกคนจริงไหมคะ แต่อันนี้ไม่มีนั่นก็คือว่ากุเรื่องขึ้นหลายครั้งแล้วยอดวิวมันถึงได้สารวันเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงแล้วก็เอาไปโวยวายว่าคลิปไหนของกูมียอดวิวดีๆอียานเอาไปจิกไม่มีคลิปไหนของมึงมียอดวิวดีเลยกูจะบอกให้นะคะ คนเริ่มเบื่อไอ้ความขี้โม้ความโกหกปิ้นป้อนกะล่อนตอแหลของมึง FC พอตอเองยังเซ็งนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะทำอะไรให้พอตอชื่นใจก็ กลายเป็น งี่เง่าตลอดอย่างอันเนี้ยพยายามจะเอามาบอกว่าพี่อัจฉริยะบอกแล้วว่าลุงพลมีสิทธิ์รอดอีเถิกไม่เกี่ยว อัจฉริยะ มีพาวอะไร เป็นอะไรกับคดีนี้คะ เคยเข้ามาอวดว่ากูเป็นคนนำทีมกูลงพื้นที่จริงๆแล้วไม่จริงทั้งสิ้นทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วคดีที่อัจฉริยะเอามาอวดแต่ละคดีอัจฉริยะได้ทำเหรอคะไม่ได้ทำ แล้วประสบความสำเร็จคดีแตงโม ประสบความสำเร็จอะไรไหมคะหวย30ล้านใครทำตอนนี้เอาจากปากคำที่อัจฉริยะพูดมาการันตีว่าไอ้พวยมีสิทธิ์รอดมันมีสิทธิ์อยู่แล้วค่ะโอกาสมันมีแต่มากน้อยแค่ไหนดิฉันให้ มากสุดนะคะ 5% อันนี้ใจกว้างมากเลยนะให้ 5% โอกาสยกฟ้องมีอยู่ 5% อันนี้จะใจกว้างแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าฟังให้ดีในตอนท้ายเนี่ยถ้าฉันเป็นไอ้ผวยดิฉันจะโทรไปด่าว่ามึงอย่าหิวคอนเทนต์มากได้ไหมเพราะว่าอะไร สิ่งที่สำคัญใน คลิปยาวๆที่อัจฉริยะไปให้สัมภาษณ์นี่นะคะถ้าฟังยาวตลอดเนี่ย อัจฉริยะชี้ชัดเจน ว่าคนที่ทำน้องชมพู่อัจฉริยะมั่นใจเชื่อใจว่าไอ้พวยไอ้ชัยพวยเนี่ยแหละแน่นอนที่สุดแต่ หลักฐานสาวไปถึงไหม นั่นคือทางรอดถามว่าไอ้นี่มันทำไหมมันทำอัจฉริยะบอกเลยว่ามันทำ แต่ตำรวจมีหลักฐานพอจะสาวไปถึงไหม ซึ่งหลังจากนั้นอัจฉริยะก็มีอธิบายซึ่งไอ้ขาหมูไม่ได้เอาเข้ามาแต่เดี๋ยวดิฉันจะให้ไปฟังพอไปฟังแล้วจะรู้ว่าโอกาสรอดที่อัจฉริยะพูดถึงมันริบหรี่เพราะอะไรเพราะอัจฉริยะเองไม่รู้เหี้ยรู้หาอะไรเลย ทั้งที่ตัวเองอ้างตัวเองเป็นพยานในตอนแรกนะคะ แล้วก็อ้างอาจารย์ออสว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญซินโคตรอนอาจารย์ออสไม่ได้จบมาทางนี้ไม่ได้เชี่ยวชาญซินโคตรอนเป็นแค่นักวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นคู่บารมีกันนะคะ อีตอนที่ออกมาบอกนักฆ่าก้านมะยมนั่นก็ใช้อะไรใช้หมอของขวัญนะคะซึ่งตอนนี้มีปัญหากันใช้หมอของขวัญออกมาการันตีว่าภาพนี้มันเป็นรอยเคี้ยนอย่างนู้นอย่างนี้หมอของขวัญเป็นแพทย์ก็จริงค่ะแต่เป็นแพทย์ศัลยกรรมพลาสติกนะคะเป็นแพทย์ทางด้านความสวยงามไม่ใช่นิติเวชที่จะออกมาอธิบาย อะไรได้ชัดเจนนะคะ อัจฉริยะมีแต่ทีมงานแบบนี้อ้างเอาผู้เชี่ยวชาญซินโคตรอนอีกคนนึงมาจากญี่ปุ่น เขาเป็นแค่คนที่เป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เป็นคนแปลข่าว เรื่องซินโคตรอนกับคดีแกงกะหรี่เท่านั้นเองค่ะ เขาไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรเลย ไม่ได้รู้อะไรเลยเพียงแต่เขาแปล ข่าวอันนี้ให้เป็น ข่าวไทยเท่านั้นเอง เท่านั้นเองจริงๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปฟังอัจฉริยะพูดแล้วดิฉันจะมาขยี้เป็นจุดๆ
เส้นผม น้องชมพู่
ที่มาเจอเนี่ย
กับเส้นผม ในรถของลุงพลกับเส้นผมบนเขามันใช่ซิงโคตรอนปรากฏว่าเป็นเส้นเดียวกัน3เส้น แล้วถามว่า เก็บตอนไหน แล้วเชื่อถือได้ไหมแล้วมีดของกลางที่สับผมอยู่ไหน แล้ว ตรวจ DNA เส้นผมไหมว่า รอยสับเนี่ยเกิดจากรอยอะไรหลักการสู้มันต้องสู้ตรงนี้
ครับ
ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าเส้นผมเนี่ยซึ่งอย่าลืมว่าเขามัดเราด้วยเส้นผมนะเราต้องแก้ที่เส้นผม
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ไอ้โทรศัพท์เนี่ยมันมีเครื่องเดียวมันยังอะไรมันก็ยังพอมีสู้ได้แต่เส้นผมอะที่เขามัดคุณว่าพอใช้เครื่องซิงโคตรอนในการตรวจเพราะว่าเป็นเส้นเดียวกันที่บนเขากับในรถคุณเป็นเส้นเดียวกันผมถามว่าแล้วผมเช่าเส้นผมมาอยู่ในรถได้ยังไง
ครับ ครับ
เพราะมันอยู่บนเขาถูกไหม
ครับ
แล้วคุณบอกคุณมี33เส้นทำไมมี3เส้นที่ตัดอะไอ้30เส้นทำไมไม่ตัด ถูกไหมโท
ครับ
นี่คือหลักการต่อสู้เหมือนที่ผมบอกคดี ที่ผมพูดนั่นแหละว่าคดีมันคดีวัย30 ล้านนะ
อย่างนี้
จุดเดียวที่ดิฉันเห็นด้วยก็คือแนวสู้ ที่จะทำให้โอกาสรอดสูงขึ้น ก็คือเรื่องนิติวิทยาศาสตร์เข้ามัดด้วยเส้นผมต้องสู้ด้วยเส้นผมนะคะ ทีนี้ก็มีการพูดว่ากว่าจะเก็บมาได้มันมีความน่าเชื่อถือน่าอะไรไหมอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาก็ได้สู้ไปแล้วในชั้นต้น แต่พิธีกรยังบอกว่า ตอนท้ายเนี่ยพิธีกรมีการพูดว่าเส้นผมนั้นมาพบในรถเนี่ย 3-4 เดือนมาแล้วไม่ใช่ค่ะ การไปค้นรถวันนั้นไปค้น วันที่ 2 มิถุนายนคือ1 เดือนหลังจาก เกิดเรื่อง แล้วไปค้นครั้งที่2อีกประมาณ 6-7 วัน เพราะฉะนั้นทั้งพิธีกรทั้งคนที่มานั่งพูดไม่ได้ศึกษาข้อมูลเลยอาศัยว่าเคยมีชื่อเข้าไปอย่างนู้นอย่างนี้อัจฉริยะมานั่งพูดถึงว่าผมมันมาได้ยังไง อัจฉริยะ สิ่งที่ตำรวจเขาสันนิษฐานก็คือว่าคนคนนี้เป็นคนตัดผมแล้วไม่ได้ระมัดระวังมันก็ติดมือติดไม้มาหล่นในรถความที่ผมมันชิ้นเล็กมากและความที่ไอ้พวยทุกคนรู้อยู่ว่ามันไม่ล้างรถไม่ทำความสะอาดไม่ดูดฝุ่นไม่อะไรข้างในขัดแต่ข้างนอกขัดแต่ล้อขัดแต่อะไรยังไง เพราะฉะนั้น ผมอันเนี้ยมันก็ต้องติดมาตั้งแต่ ขึ้นเขาไปตัดเส้นผมเองแล้วมันก็ยังอยู่ตรงนั้นโดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัวนะคะ อัจฉริยะพูดถึง มีผม33เส้นพบ3เส้นทำไมไม่ตัดอีก30เส้นดิฉันไม่เข้าใจว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไร ผม ไอ้30กว่าเส้นที่ว่าเนี่ยนะคะ มันเป็นผมตัดที่ถูกตัดอยู่นะคะ เขาพบมากกว่านั้นมีการเอาไปแยกธาตุแยกอะไรเหลือใช้ได้ก็คือ ไอ้30กว่าเส้นตรงนั้นนะคะ แล้วก็มาเจอในรถผมตัดมาเจอในรถไอ้พวย ที่เอาไปเทียบได้อีกประมาณ 2-3 เส้นแต่เส้นหนึ่งที่ชัดเจนก็คือรอยเถือ ตรงนี้อัจฉริยะไม่มี รายละเอียดเลยแต่พูดเพียงเพราะว่า ตอนนั้น พูดตรงๆอัจฉริยะเป็นเด็กของแป๊ะ ปัดเป็นเด็กของแป๊ะ แต่ปัดไม่ชอบอัจฉริยะดิฉันพูดตรงๆนะไม่ต้องทงไม่ต้องท่านอะไรกันแล้วไม่ใช่ว่าลบหลู่ดูหมิ่นท่านอดีตผบ.ตร.อะไรทั้งหลายนะคะพูดกันแบบง่ายๆนะคะ ข้อดีของปัดคือปัด เป็นคนซื่อนะ ดิฉันชอบนะ ลึกๆแล้วดิฉันชอบตอนนั้น วิพากษ์วิจารณ์อยู่ แต่พอมาโดยรวมแล้วมองแล้ว คนนี้เป็นคนซื่อ แล้วเขาไม่ชอบอัจฉริยะ แต่จำใจต้องดึงเข้ามาเพราะหนึ่งเป็นเด็กแปะ แป้มีปัญหากับใครทนายตั้มต้องอัจฉริยะเข้ามารับเข้ามางัดกัน แต่ปัดกับไอ้แปะอัจฉริยะเนี่ยไม่ถูกกันแล้วค่ะ แล้วไปงัดกันต่อในคดีแตงโมเพราะฉะนั้นการพูดจาดิสเครดิต ทีม ตำรวจทีมนี้ ซึ่งเป็นทีมของปัดจัดไปเนี่ย มันก็เป็นการดิสเครดิตในตัวในคดีแตงโมด้วย และคดีที่เขาพูดมาคดีอย่างที่ผมบอกคดีหวยเขาไม่ได้เป็นคนทำคดีหวย30 ล้านค่ะ คลิปที่เขาเอาไปเปิดก็ได้มาจากทีมงานทนายตั้ม เขาไอ้ที่เขาอวดว่าเขาไปดื่มน้ำชามาเป็นนู่นเป็นนี่แล้วไม่ใช่เลย ข้อมูลที่เขาได้เขาก็ได้จากตำรวจส่งให้เพื่อที่จะให้เขา เป็นตัวเล่นข่าว เขาเข้าเข้าออกออกในคดีนี้โดนปัดเบรกไปหลายทีแล้วตั้งแต่ไอ้นักฆ่าก้านมะยมโดนเบรกหนักมากแต่ตอนหลังต้องดึงกลับเข้ามาพอที่ทนายตั้มเข้ามาทำให้ฝั่งจำเลย เพราะฉะนั้นไอ้คดีที่อวดเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาแทบจะไม่ประสบความสำเร็จในคดี อื่นๆเลย ไอ้ที่อวดไปยุทธการฟ้าสางนู่นฟ้าสางนี่ตำรวจเป็นคนทำแต่ตำรวจไม่สามารถจะโฆษณาได้ต้องใช้ปากคนคนนี้ค่ะ เขา ถึงพูดดีว่าในเรื่องวงในตำรวจไม่มีใครเด่นเพราะเขาเป็นหมารับใช้ไงคะ เขาเป็นหมารับใช้อยู่ แต่ตัวเขาเองไม่ว่าจะอย่างไรนี่นะคะ เขาเชื่อมั่นว่า ไอ้พวยนั่นแหละเป็นคนทำแต่มีหลักฐานมากพอไหม ตรวจยังไง อะไรยังไงไอ้มีดอะไรแบบไหนยังไง แต่อันนี้เป็นเรื่องจริง มีดพกอันนั้นที่หายไปจริงๆไม่น่าหายเอาไปตรวจสอบแล้วมันน่าจะยังอยู่ตรงนี้เป็นจุดอ่อนอีกจุดหนึ่งที่ทางฝั่งจำเลยอาจจะพยายามเน้นตรงนี้ก็ได้ดิฉันถึงให้ 5% โอกาสยกฟ้อง นี่ใจดีมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คนจะเชื่ออัจฉริยะเนี่ยให้ดูผลงานอัจฉริยะก่อน ให้ดูผลงานอัจฉริยะก่อนนะคะ ถ้าจะอ้างผลงานคดีครูจอมทรัพย์จริงๆ คนออกหน้าคือเขา แต่ศูนย์ข้อมูลทั้งหมดคือ ทางเจ้าหน้าที่นะคะ อัจฉริยะไม่ได้มีทีมงานอะไรเลยมีเมียคนที่สองเป็นคนคอยรับเงินจัดแจงเรื่องเงินอย่างเดียวไม่ได้มีทุนไม่ได้มีอะไรเลยนะคะบ้านที่อยู่ยังเช่าเขาอยู่ นะคะ บอกเลย ได้รับเงินเดือนจากตำรวจพูดกันชัดๆอย่างนี้ มีเงินที่จ่ายให้เพราะว่าเรื่อง เหี้ยๆอะไรก็ตามทีของแต่ละหน่วยงาน คนนี้เป็นมือรับทำให้นะคะ โดนตำรวจด้วยกันเอง DSI ฟ้องมาก็มากแต่เรื่องก็จบลงด้วยดีทุกทีเพราะว่าเป็นหมารับใช้ของตำรวจโดยคนนั้นคนนี้ก็มาขอให้ เลี้ยงไว้ใช้สอยไว้ใช้เท่านั้นเอง ดังนั้นการเอาอัจฉริยะมายืนยันว่าไอ้พวยมีโอกาสรอดโดยที่อัจฉริยะยืนยันว่า มีโอกาสรอดใช่ แต่คนทำตัวจริงคือมันนั่นแหละ แต่หลักฐานมีพอจะ เอามันเข้าคุกไหม นี่คือสิ่งที่อัจฉริยะพูดอย่างแท้จริง